สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกๆคนนะคะ มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะกับคุณครูพลอยครินทร์วงคงสรรนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนไม่เกินสองหลักนะคะยังอยู่ในเรื่องของการคูณนะคะมาดูตัวชี้วัดนะคะ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนไม่เกินสองหลักนะคะ อ่ะนะคะมาดูการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนไม่เกินสองหลักนะคะ ดูตัวอย่างนะคะการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักกันก่อนนะคะมีตะกร้านะคะนักเรียนเห็นตะกร้าอยู่สองใบใช่ไหมคะนักเรียนนะคะแต่ละใบมีแอปเปิลอยู่สี่ผล อ่า มีตะกร้าสองใบแต่ละใบมีแอปเปิลอยู่สี่ผลมีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผลอ่า อ่าสองนั่นคือจำนวนตะกร้าก็คือจำนวนกลุ่มอ่าคูณด้วย จำนวนสมาชิกในกลุ่มก็คูณด้วยแอปเปิลในในตะกร้าคูณด้วยสี่นะคะสองคูณสี่นะคะนี่คือในรูปการคูณถ้าในรูปของการบวกเราก็เอาจำนวนแอปเปิลในในตะกร้ามาบวกกันก็คือเอาตะกร้าใบที่หนึ่งมีแอปเปิลอยู่สี่บวกกับตะกร้าใบที่สองอีกสี่ก็เป็นสี่บวกสี่ได้แปดนะคะคือสองคูณสี่ก็ได้แปดนะคะ อ่าแปด จึงเป็นผลคูณของสองและสี่นะคะ อ่าทีนี้นักเรียนเปิดหนังสือ หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะนักเรียนดูข้อหนึ่งใหญ่นะคะข้อหนึ่งใหญ่นะหน้านี้ไม่ต้องวาดภาพนะนักเรียนนะ เอาเฉพาะคำตอบนะคะอ่าเขาบอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและหาผลคูณ อ่า ภาพในข้อหนึ่งนะคะนักเรียนภาพเป็นภาพ ขนมโดนัทนะคะมีอยู่สองมีสองกลุ่มอ่าสองกลุ่มเราก็เอาสอง มา เขียนเสร็จแล้วคูณด้วยอะไรคูณด้วยจำนวนในกลุ่มของโดนัท ในแต่ละจานมีทั้งหมดเท่าไหร่มีอยู่ห้าเราก็เอาคูณด้วยห้านะคะสองคือจำนวนกลุ่มคูณด้วยจำนวนสมาชิกจำนวนโดนัทในในกลุ่มนั้นก็คือห้าก็คือสองคูณห้าก็เท่ากับคำตอบก็คือสิบนะคะอ่านักเรียนทำแบบนี้นะคะไม่ต้องวาดภาพนะคะทำทั้งหมดสามข้อนะคะนักเรียนนะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดี